แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาในป่ามือสองญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับผม ตัวนี้เป็นรอก ABU นะครับ Ambassador ULTRAMAX เอ็กซ์ แอล สี่ นะครับ เอ็กซ์ แอล สี่ นะครับ ขนาดก็สักประมาณ สอง โอ ถึง สาม โอ นะ ขนาดเป็นขนาดใหญ่นะครับ เป็นรอก ABU ขนาดใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษหลายที่มากๆนะครับ หลายที่มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับคอน spool นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับคอน spool นะ อันนี้เป็นตัวปรับเบรกนะครับ นะแขนยาวจับถนัดมือมากนะครับ เปิดฝาข้างนะครับ เปิดฝาข้างกดปุ่มนี้นะครับ นี่มันจะมีตุ่มนี้อยู่เล็กๆ เห็นไหมครับ กดจากนั้นบิดลงนะครับ แล้วดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ระบบหน่วงเป็นแม่เหล็กนะครับ ระบบหน่วงเป็นแม่เหล็กนะครับ รุ่นนี้มีคลิกเสียงด้วยนะครับ รุ่นนี้มีคลิกเสียงด้วยนะครับ วิธีใส่ก็แค่เอามันกลับคืนไปที่เดิมแล้วก็บิดนะครับ กดมันเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดนะแป๊บหนึ่งนะนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกด้วยที่สำคัญอืมนะครับ ใส่ให้ลงล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดคืนมานะครับ แบบนี้เลยนะฮะรุ่นนี้จะมีคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงเปิดที่ตรงนี้นะครับ เปิดเวลาเปิดคลิกเสียงก็คือดันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับนะฮะเฟี้ยวมาก ถือว่าเป็นรอก bait casting ที่ระบบค่อนข้างครบนะฮะนะครับ body เป็นกาไฟนะครับ spool เป็นน่าจะอลูมิเนียมแหละนะครับ มีแผ่นเป็นสแตนเลสตรงนี้นะครับ แผ่นฝาข้างนะครับนะทนสวยทนนะครับ สามารถเล่นพวกงานทะเลก็ได้นะครับ งานน้ำจืดก็ได้นะ อีกลักษณะเด่นหนึ่งนะครับก็คือตัวเกียร์นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ตรงนี้ เห็นตัวเกียร์นี้ไหมครับนะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะนะ มันสามารถเปิดกดมันลงนะฮะ แล้วมันสามารถแยกออกได้จากกันเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าแยกออกจากกันเพื่ออะไรใช่ไหม แยกออกจากกันเนี่ยเพื่อเวลาที่เราตีนะครับ ตีตีหน้าดินหรือตีเหยื่อส่งเหยื่อนะครับ จังหวะของสายเนี่ยที่มันม้วนอยู่ในขดเนี่ยครับ มันจะเหวี่ยงซ้ายขวาใช่ไหมครับ เหวี่ยงซ้ายขวา เมื่อเหวี่ยงซ้ายขวาแล้วเนี่ย มันจะชน มันจะชนกับตัวเกียร์นะครับทำให้การส่งนั้นแบบติดขัดหรือขัดจังหวะการส่งนะฮะ การส่งสายนะครับ เมื่อเวลามันเปิดออกมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม มันโอกาสชนมันก็จะน้อยลงเห็นไหมครับ โอกาสชนมันก็จะน้อยลงนะครับ มันจะช่วยส่งสายให้ไกลขึ้นขึ้นไปอีกนะครับนะ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เปิดแล้วนะครับ บิดเลย หมุนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันเก็บเองเห็นไหมเนี่ยครับ เมื่อเราหมุนแล้วนะ มันจะเก็บของมันเองเลยนะครับ ก็คือเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ หรือจะตีแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ เพิ่มจุดเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ เป็นลูกเล่น เป็นลูกเล่นของ ABU นะครับ เป็นลูกเล่นของ ABU นะครับ นะ ถ้าอยากได้ลื่นกว่านี้อีก สามารถไปล้างไปหยอดน้ำมันเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากนะครับ งานดีด้วย งานดีด้วย แล้วก็สภาพมือสองนะ สังเกตง่ายๆเลยครับ พวกแท็ก พวกอ่าอ่าชุดเนี้ยนะครับ ชุดสกรีนอะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่ลบนะฮะนะ ถ้ามือสองแบบเย็นๆเลยนะ มันจะลบนะครับ รอยสกรีน รอยแท็กอะไรพวกนี้มันจะลบหายไปนะ แต่แบบตัวนี้แบบยังชัด ชัดเปี้ยนะครับ ชัดทุกจุดนะ บอกเลยว่าชัดทุกจุดนะครับ นี่ดูด้านหลัง ตรงนี้ก็ชัดเห็นไหมนะครับ สวยมากบอกเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมาพร้อมไดแกรมนะครับ clamp lock นะครับมี clamp lock มีน้ำมันมาให้ด้วยหนึ่งหลอดนะฮะของ ABU นะ ตัวนี้ถือว่าครบมากกับถุงผ้านะครับถุงผ้า ABU แบบนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบครบมากขาดกล่องอย่างเดียวบอกเลยต้องมีกล่องนี่แบบโอ้โห perfect แล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็ขายแล้วนะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมครับผม